นี่เป็นเสียงระฆังสัญญาณบอกว่ารถไฟขบวนพิเศษในกิจกรรมรับน้องรถไฟของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กำลังแล่นเข้าสู่ชานชาลาสถานีรถไฟเชียงใหม่ในเช้าวันที่ 2 มิถุนายน ขบวนนี้มีน้องเฟรชชี่ 270 คน ซึ่งการเดินทางของน้องใหม่เริ่มต้นจากสถานีรถไฟหัวลำโพง ก่อนจะแวะรับน้องใหม่ตามรายทาง ทั้งจังหวัดลพบุรี นครสวรรค์ พิษณุโลก และลำปาง จากนั้นเดินทางถึงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะเป็นบ้านหลังใหม่ของน้องๆ ที่ต้องใช้ชีวิตและศึกษาบนผืนแผ่นดินล้านนาไปอย่างน้อย 4 ปี สำหรับบรรยากาศการต้อนรับของรุ่นพี่เป็นไปด้วยความอบอุ่น รุ่นพี่บางส่วนเดินทางมากับน้อง และมีรุ่นพี่อีกส่วนรอรับที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ พอน้องมาถึงเชียงใหม่ พี่ๆก็พาน้องไปสักการะศาลาธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นก็เลี้ยงต้อนรับน้องๆ ด้วยขันโตกอาหารเหนือ ซึ่งน้องใหม่มาไกลที่สุดคือจากจังหวัดสงขลา และนี่ถือเป็นอาหารเหนือมื้อแรกของน้องอีกด้วย เพราะมีการแสดงต่างๆทำให้น้องๆรู้สึกเป็นกันเอง รวมถึงผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้กล่าวต้อนรับ จากนั้นรุ่นพี่ก็พารุ่นน้องเข้าสู่หอพักภายในมหาวิทยาลัย เพื่อพักผ่อนหลังเดินทางมาไกลทั้งคืน ก่อนจะเริ่มปฐมบทการเป็นลูกช้างของมช.ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเรา CM Live TV ด้วยนะครับ